ต้อนรับเข้าสู่ช่อง 456 ป่าเมียวเลยนะครับผม นี่เราก็อยู่กับค่ายโกดวิน 168 เนาะครับเนาะ เอามาพี่น้องไงก็มาอยู่กับยูทใหม่กับค่ายเปิดใหม่เนาะครับเนาะ อันก็ผมก็พามางัดทั้งงัดเกมอันสวีทโบดันซ่านะครับ เอ้ยงัดทั้งงัดพี่น้องเอ้ย โอเคนะครับก็พกทุนมาที่ 50,000นะครับอันดับแรกก็สวัสดีเนาะครับเนาะก็ผมก็อยู่กับยูทใหม่กับค่ายเปิดใหม่เลยนะครับสำหรับค่ายโกดวิน168นะครับค่ายนี้ก็เป็นค่ายระบบใหม่เลยนะครับผมนะเอ้ามาครับผม ระบบใหม่ๆนะครับต้องจัดสวีทโบนันซ่าก่อนนะครับเปิดไปที่ bet 270นะครับมา 27,000ใส่เลยกิ๊งงิงงิงงิง หาครับผมก็สอดโปรไปเรื่อยมาแล้วนะครับผมนะหลังจากที่หายไปหลายมือครับพี่น้องเอ้ย สอดมาแล้วครับผม เฮ้ยเกือบเป็นตายข้าอ่างแล้วครับพี่น้อง นี่ก็มาหาแนวลงอ่างอีกนะครับพี่น้องโอ้เอาคือเป็นแนวนี้วะ ที่ไปแตกจังซี่มันที่ได้ลงอ่างมาเนี่ยนะครับพี่น้อง ขับ bet 270นะครับ ไหลงามๆโอ้ยโน โอ้ โอ้ยเปิดแรกพี่น้องเอ้ยสปินกระเบิดนะครับโอ้เปิดแรกพี่น้องเอ้ยอภินิหารยูนไม่ข่อยตายยังสิ จบไปที่ 3,000 นะครับโอ้โห เอ๊ะเป็นยังไงเดี๋ยวนี้มันก็ขี้ไล่ดิ ก็ขี้ไล่เดีย เปิดแรกเอาซะผมผวาเลยนะครับผมนะโอ้โห ทุน 50,000นะเฮ้ย เนี่ยช็อตมันจะไหลต่อก็ไม่ไหลต่อให้ผมนะครับ ห่วยวะ เอา สวยสวยไหลไหล ไหลดิล่ะไหลดิล่ะ เอาคูณ20มาก็สวยแหละครับแบบนี้ มันต้องแบบนี้ครับผมไหลต่อเนื่อง ก็มาดิครับไหลอีกไหลอีก ก็มาดิครับไหลอีกไหลอีก แบบนี้นะแม่อภินิหารยูนไปไหม เอาคูณเต็มจอคูณเต็มจอแบบนี้ คูณไป47ก็เอ๋ฟังสิครับผมมาต้องแบบนี้ เอา 80,000หวานเจี๊ยบเลยครับ มันต้องแบบนี้เมียพี่ทหารยูนไหมเมีย มาเตียโคลอเคเลียตั้งแต่เดี๋ยวนี้ เอาละครับผมบาทที่นี้นะครับปาดฟาดไป 80,000ละครับพี่น้องเอ้ย เต็มเคียงโอ้คุณยิ้มหาไปใส่ คุณลอยไหมคุณลอยไหม โอ้ยลูกกวาดสีเขียวเนาะ ไง เอ้าสวย มันต้องแบบนี้อภินิหารยูนไม่นะครับผมนะมันต้องแตกแบบนี้แม่นะครับ บัดที่บัดแตก bet 240เนาะ เอาที่ bet 270แล้วกันนะครับมา ไปแก้มือใหม่ด้วย เปิดเรียกคือเกลือเนี่ย <laughs> เปิดเรียกคือเกลือเนี่ย <coughs> แตกแบบนี้นี่แม่นะครับมันจะได้ลงอ่างเนี่ย เฮ้ยสวยไหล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 ต่อเนื่อง เนี่ยช็อตแบบเนี้ยนะครับผมนะถ้าไหลต่อเนื่องนี่งามงามเลยนะครับเน้นเน้นเลยครับผมบอกเลยเน้นเน้นเลยนะครับ สวย ไหลต่อเนื่อง ไหลไหลไหล โอ้ย เฮ้ย bet 270ไม่แตกจริงนะครับ เอาที่ bet 300แล้วกันน้อยจังไม่พี่น้องเอ้ย ไอ้ ว่าที่แตกมาหลายๆบางหันเนี่ยก็ซิขึ้นเข้าไปเบิดแล้วนี่พี่น้อง อภินิหารยูดไหมเนี่ย เมื่อกี้เนี่ยก็ได้กำไรหอด 30,000 หมดเลยบางหันเนี่ย แต่ว่าบ่เศร้านะครับผมนะ ความโลภนะครับ เอาอภินิหารยูดใหม่ระบบใหม่ๆแหมลองอัดคูณร้อยไม่ข่อยดู คูณร้อยนี่บ่เห็นเลยครับผม ว่าเรียบร้อยเด้ข่อยว่านี่ เนี่ยถ้าสล็อตค่าย PP นะครับเล่น bet สูงไปมันไม่ค่อยจะแตกนะครับผมนะ ต้องเล่น bet กลางๆกำลังพอดีพี่น้องอีหลีเนี่ยคูณ20สวยด้วยนี่เนี่ยไม่ไหลนะครับ กับข้าวครับกับข้าว ไหลไหล ไหลไหลไหล โอ้ เจ๊งสองไม้ติดเลยนะครับอย่างวะ ไอ้ค่อยไล่เบ็ดขึ้นไปพี่น้อง สกายใหม่นั่นข่อยเศร้าสักก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ แตกแล้วก็เศร้าเลยนะครับ โอ้โห เฮ้ยอภินิหารหยุดไหม โอ้โห เกิน โดนเลยปะเนี่ย โดนเลยปะเนี่ย โอ้ สปินจะหมดแล้วนะครับ ไหล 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 สวย ไหล ไหล ไหลอีก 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 อภินิหารยุทธใหม่ เอา ได้อยู่นะครับ 800 คูณเท่าไหร่ คูณ 23 ก่อน เอฟก็สิครับผม มาแตกบั้งสุดท้ายพี่น้องเอ้ย โอ้ย ก็ยังขาดทุนอยู่ดีนะครับ เอ๊ะ เจ๊งสามไม้ติดเลยเมีย ห่วยวะ ถึงกับดังห่วยเลยนะครับผมนะ ไหล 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 เอา มึงคือเฮ็ดข่อยจังซี่ มึงคือเฮ็ดข่อยจังซี่ เอา ได้ฟรีเกม ได้ฟรีเกม พอได้ต่อลมหายใจพี่น้อง โอ้ย ขวัญเอ้ย ขวัญมา ผมว่าไม่จบ จบแบบดื้อๆ แหม ถ้าจบแบบดื้อๆ นี่ซวยเลยข่อยอะ อีหลีอะ ไหล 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 โอ้ ช็อตแบบนี้น่าไหลอีหลีเลยครับผมนะ แตกแบบนี้มันสิได้ลงอ่างติ แตกโคลอขี้เหลียงสิเปีย อุตส่าห์ได้กำไรตั้ง อุ้ย สวย สวย ไหล ไหล ไหลอีก ไหลอีก คูณ 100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  ตกตุ๊บ เอา คูณหลาย อู้ เสียดายว่ะ คูณ 38 พี่น้อง กับข้าวครับ กับข้าว โอ้ ตอดเล็กตอดน้อยอีหลีว่ะ ห่วยว่ะ เอ๊ะ บ่แตกจังไดก็ต้องไปหาเล่นแนวใหม่แหละครับพี่น้องเอ้ย ท่านบ่แตกเนาะ นี่ก็นำมาหลายไม้เติบคือกันแหละครับผมนะ แตกไม้เดียวแหม ลองนั้นบ่แตกเลยแหม ทุนไอ้ได้มา 80,000 นี่ก็เริ่มคืนเข้าไปเรื่อยๆ แล้วเด้ ตอนนี้ก็ได้ เฮ้ย แตกแบบนี้บ่ได้ลงอ่างดอกพี่น้องเอ้ย เฮ้ย คูณ 100 คูณ 100 ตกตุ๊บ อุ้ย คูณ 100 คือบ่ตกตุ๊บว่ะ กับข้าวครับ กับข้าว คูณ 100 ตกตุ๊บ ตามหาคูณ 100 เด้อเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย ถ้าแตกแตกหนักนะครับ เกมสวีทโบนันซ่าเนี่ยผมบอกเลยนะครับ เวลาแตกแตกโหดมากนะครับ เอ้า สวย คูณ 100 คูณ 100 อู้ เสียดายช็อตนี้นะที่ไหลต่อยข่อยเนาะ คูณ 11 เอาเลยครับ เอฟกันสิครับผม กับข้าวครับ กับข้าว โอ้ย ขวัญเอ้ย ขวัญมา ได้กำไรแล้วพี่น้อง ได้กำไรแล้วครับผม ไม้นี้ได้กำไรแล้วนะครับ เออ ไหลไหลไหล คูณ 100 โอ้ แหม เบิ่งมันได้ 5 5 5 5 เลยนะครับ กับข้าวครับ กับข้าว นี่ก็เล่นมาหลายไม้นะครับ เอ้า แตกแล้วครับพี่น้องเอ้ย ขวัญเอ้ย ขวัญมา อู้ เล่นมาโดนเติบเหมือนกันนี่ ไปอีกครับผม ไม้ละ 30,000 นะครับ มา ใจคอนี่บ่แตกให้ข่อยเลยดิวะ อ่ะ คูณ 100 บ่แตก คูณ 50 ก็ได้ เอา คูณ 50 ก็ได้ เอา ประเด็นคือ ห่วย เอา ไหล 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 โอ้ เอาแล้วครับผม งานเข้าแล้ว บาดที่นี่งานเข้าแล้วครับผม โอ้ย ไปอีกแล้ว อ่ะ เบท 210 นะครับ ทุ่มหมดตัวเลยนะครับ ไป ทุบหม้อเข่าเลยพี่น้อง แตกก็แตก บ่แตกก็ไปแล้วครับผม ไม้นี่ก็ได้ ถ้าแตกก็น่าสิไปต่ออยู่จักหน่อยครับผม ถ้าบ่แตกก็สิปล่อยละ ไปหาเล่นแนวใหม่ดีกว่า สวยละครับผมแบบนี้ แตกสองไม้แหม โอ้ยวะ แต่ว่าเวลามันแตก มันแตกโหดอีหลีเลย สวีทโบนันซ่านี่ อีหลีอะ แตกแบบบึ้มเลยนะครับผมนะ คูณ 100 ตกนี่ ไหล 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 ก็ไหลดิครับ ก็ไหลดิครับ โอ้ อ่ะ ได้คืนละ 12,000 แล้วนะครับ สปินก็สิเบิดอีกแล้วล่ะ กำหลอกกำไหลก็มาดิครับ เอ้า 500 ครับผม 500 คูณ 25 ก็เอฟก็สิครับผม กับข้าวครับ กับข้าว โอ้ย แตกครับผม ไม้นี่ บ่เป็นตาแตก แตกเสย เอ้า อันนี้เบท 240 นะครับ เอ้ย ใส่ต่อ อื้อหือ สวย คูณ 100 คูณ 100 ตกตุ๊บ คูณ 100 คูณ 100 คูณ 100 ตกตุ๊บ คูณ 100 คูณ 100 คูณ 100 ตกตุ๊บ โอ้ ได้แค่คูณ 4 แม่มึงเอ้ยวะ ห่วย ข่อยก็ไล่มาหลายไม้คือกันเลยเด้นี่ มันคือบ่แตกให้ข่อยจักเทื่อเดี๋ยวนี้ แตกไม้เดียวสำหรับ 80,000 เอ้า ฟรีเกมในฟรีเกมครับผม โห จัดหนักมาหลายไม้แล้วนะครับ ก็ยังแบบไม่บึ้มบั้มเลยนะครับผมนะ คูณ 100 ก็ยังไม่มา เอ้า เฮ้ย หัวใจแดงๆ แตก ตัวแพงแตก คูณ 100 โอ้ย แม่งเอ้ย คูณ 3 พี่น้องเอ้ย หัวใจแดงๆ แตกนะครับเมื่อกี้นี่ ถ้าคูณ 100 ตกตุ๊บเมื่อกี้จบเลยนะครับผมนะ ตูมเดียวเนียนๆ เลยแหละครับผม อีหลี ไหล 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 โอ้ย 16,000 แล้วนะครับ จังหวะนี้ ไหลต่อเนื่อง ไหลต่อเนื่อง เฮ้ย หยังวะ เอ๊ะ เป็นจังไดเดี๋ยวนี้ <laughs> มันเป็นยังไงนะครับผมนะ เริ่มใจหายแล้วเด้บาดที่นี่ น่ะ คูณ 50 มาแต่ไม่ได้ใช้นะครับ เอาฟรีเกมในฟรีเกมครับผม มันหลายไม้แล้วเด้อทิดเด้อนะครับ มันหลายไม้แล้วเด้อ มันต้องมาได้แล้ว คูณ 100 เนี่ย โอ้ อิหยังวะ เฮ้ย คูณ 100 คูณ 100 ตุ๊บตุ๊บ โอ้ย บ่แตกไป พอเลิก เซา สวีทโบนันซ่า บ่แตกพี่น้อง บ่แตกวะ โอเคนะครับ ก็ไม่ไปต่อแล้วนะครับ เอ้า ผู้ใดอยากลองเบิ่งนะครับ สำหรับค่ายโกดวิน 168 นะครับ ก็ปักหมุดไว้แล้วนะครับ ก็โดนไป 50,000 เหลือ 5,000 นะครับผมนะ ไปหาเล่นแนวใหม่ดีกว่าเนาะ แยกย้ายกันครับผม ป๊ายบาย ครับบุย